สืบเรื่องหยัง
สืบเรื่องว่าเพื่อส่งดอกไม้เหลียงมา
หูโตคนเห็ดอยู่แต่ว่าเขาโทรมาขอโทษพยายามที่จะคุยกับแอนนี่แหละแต่ว่ามันก็เหมือนที่จะไม่ได้คุยก็ไม่อยากคุยแต่ไม่แอนไม่ได้คุยกับแอนนะแต่คุยกับพี่บอยเมื่อเช้าแล้วก็คุยกับหยก แต่คือกันนั่งก็ไอ้บอยเราก็ถามมาเป็นอย่างคือต้องส่งดอกไม้มาแบบนี้ก็ตอบก็ได้ เขาไม่ตอบอะไรเลย
อันนี้แรกๆกันมาเนี่ยเพื่อนเบาเลย
แมนไรแรกคือเขาเพิ่นบ่ตอบอย่างเลย
เปิดอะดีใจ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นหวังดีแล้วก็ชื่นชอบ คือคุยกับคนนึงน่ะพูดแบบนึงคุยกับคนนึงพูดแบบนึงเขาก็เลยว่าแบบจริงๆเราไม่อยากถือสาเราไม่อยากอะไรหรอกเราเจอมาทุกอย่าง เรา หนูเตรียมที่จะรับมือแต่หนูไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ เฉยๆกับพยายามแบบ พยายามนิ่ง พยายามนิ่งพยายามแบบอันเก็บอารมณ์ มันสิเก็บอารมณ์ได้ดีกว่านี้ถ้าณตอนนั้นเขาไม่ได้ร้องเพลงอยู่
เออเอามาของเพลงเมียนอยู่
แล้วเขาไม่ได้เฮ็ดงานอยู่จังซี่นะแล้วคือ ความที่มันมีดอกไม้แบบนั้นมาเราตีความหมายไปอย่างอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ว่า
แล้วถามเขาเนี่ยเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงเอาดอกไม้แบบนี้มาให้หนู
เออดอกไม้ไม่อย่างเนาะ
หนูก็เลยว่าเอาไม่เป็นไรถ้าจังสันก็คือ ให้มันแล้วไป
เออ
ให้ก็ให้มันผ่านไปแล้วก็
หนูไม่จิตใจเอาความ
หนูก็ต้องนิ่งมากกว่าเดิมหนูก็ ต้องเตรียมตัวมากกว่าเดิมแบบเตรียมตัวที่จะรับมือกับอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเข้ามามากกว่าเดิมนะคะ
เออ
มันก็เลยแต่เมื่อคืนนี้หนูเสียใจจริงๆเสียใจมากๆคือข่อยแบบ ใจข่อยมันตกลงไปอยู่
อันนี้ก็ตอนนี้ก็สบายใจกันเลยครับพี่น้องค่ะสู่งานต่อไป
ถามว่าสภาพจิตใจแต่มันยังคันนึกหอนเมื่อขึ้นตอนนี้คือไม่กล้าเปิดดู TikTok และไม่กล้าเปิดดูเฟซและไม่กล้าอะไรเลยคือหนูขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็หนูก็คิดว่าหนูก็ใจร้อนมากๆที่ทำแบบนั้นลงไปแต่ก็ในความรู้สึกของแค่ผู้หญิงคนหนึ่งนะเฮากับบ่หัวมันสิแบบ
อืม
ว่ามันสิต้องเจออหย่างสิแม่แต่ละมื้อแม่
ที่จะเข้า
แต่เดี๋ยวมีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันแน่นอนนะคะ
มีรองเท้าบูทมันบ่ล่ะ มีรองเท้าบูทบ่
มีเอามาแล้ว
ที่
แต่สีหน้าเขาตอนที่เขาเอามาให้เราอ่ะ เขาไม่เคยรู้จักหนูหนูบอกเลยว่า เล่า บ่เคยพอหนูดอก แล้วสีหน้ามันไม่ใช่ความปลาบปลื้มหรือดีใจที่จะมาเอามาให้เรา
เออ
มันเป็นความวิตกกังวล
บัว
สีหน้าคือวิตกกังวลแล้วก็ยืนทั้งสิยืนแน่บ่ยืนแน่ไว้แต่เข้าใจว่า feel นั้นวะ
ที่ดี
มันสิเป็นแบบหนาแล้วสิเจือนๆแน่จักหน่อย
บ่คันปื้มนี่เห็นบ่ คือว่าเออสีเหลืองก็ได้สีเหลืองครีมไข่สีครีมเถอะ
ไม่แม่ดอกไม้มันมีเยอะแยะ
เออ
เออดอกไม้มันมีเยอะแยะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรมาจับมือเขาก็ดีใจ
เออ เอาดอกนางงัวดอกหนึ่งเขาก็จะสิบ่อันนั้นอันนี้อีหยังตอนนี้ นี่ไปเบิ่งหนัง
มันก็อดคิดบ่ได้เนาะ